คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเนเจอร์กิฟ confirm มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นข้นแซ่บปึก ยาสีฟันโคเกต
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วาไรตี้อารมณ์ดีและนี่คือ เอาละเด็กๆเตรียมเคารพธงชาติทั้งหมดแถวนี้แน่ เพราะว่าตอนนี้ทั้งหมดมารวมตัวกันอยู่แถวๆนี้ ทั้งหมดแถว ตรง
อ่าแถวตรงแถวตรง
ตามระเบียบพัก
เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวนะครับนักเรียนที่ไหนครับเนี่ย
นี่ อันนั้นมันมันไม่ใช่ตามระเบียบพักมันพักเฉยๆแถวตรง แนะนำตัวนักเรียน
สวัสดีครับผมเด็กชายบริบูรณ์ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายพล่ากุ้ง
สวัสดีครับผมเด็กชายธเนศเมาเลอร์
คุณเมาเลอร์เหรอเนี่ย
คนต่อไป
ผม นายพดุงครับ
นามสกุล
นามสกุลล่ะ
บูรณสิริบูรณสิริ
เด็กชายมาดู
เอาละครับท่านผู้ชมครับเห็นพวกเราเป็นเด็กโข่งแบบนี้ไม่ใช่อะไร
ครับผม
ลำไม่น่าขึ้นก่อนเลยอ่ะ
นะครับนี่คือการต้อนรับเปิดเทอม
ลำเงียบเลยอ่ะ
ของน้องๆนักเรียนทุกคน
แล้ววันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามีนักเรียนจากโรงเรียนโอโน่อย่างเดียวครับพี่โน่
อ้าว
ผมมีอีกหนึ่งโรงเรียนที่จะมาขอท้าแข่งกับโรงเรียนโอโน่ของเราแต่ว่าเป็นโรงเรียนหญิงล้วน
โอ้โหโรงเรียนหญิงล้วนมาเจอกับโรงเรียนโฉดล้วน
ชายล้วนชายล้วนครับคุณครู
ชายล้วนอ่า เชิญโรงเรียนสาวล้วนมาหน่อยสิ
ได้ครับวันนี้ผมเชิญมานะครับเรียกว่าเป็นตัวท็อปของโรงเรียนเลยมาแข่งกับทีมโอโน่โชว์ของเรานะครับโรงเรียนโมโนมิวสิก
ตอนที่ผมยังมีกันสี่คนเนี่ยผมมุ่งเรียนอย่างเดียวอ่ะแต่พอน้องเขาออกมาเนี่ยเรียนไม่ยุ่งมุ่งแต่รักแล้วครับผมนี่
ให้นักเรียนจากโมโนมิวสิกแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนิวเคลียร์อยู่ชั้นป หนึ่งทับห้าค่ะ
โอ้ยเป็นไงเป็นไงนิวเคลียร์นิวเคลียร์มาฝั่งนี้เลย
ทำไม
ปรมาณูเพียง ยิงใส่กันเลย
ระวังตัวนิดหนึ่งมันเต็มไปด้วยกัมมันตสีรังภาพ น้องนิวเคลียร์อยู่ปหนึ่งพี่ๆประถมปลายมีใครจะมาต้อนรับน้องนิวเคลียร์บ้าง
โหอยู่ปหนึ่งเหรอไปเลยพี่แจ็ค ไปจัดการไป take care
เขาอยู่ปหนึ่งแล้วเพื่อนเราอยู่ปอะไรอ่ะ
ปอกุ้งเผา ออกมาเนี่ยพุ่งตรงว่าพี่จะมาร้องเพลงให้น้องนิวเคลียร์ฟัง แต่ว่า อยากให้น้องนิวเคลียร์ฟังเสียงเสียงนี้ที่จะได้ยินต่อไปนี้ครับ
เสียงอะไรอ่ะ
นี่คือเสียงฝีเท้าของพี่ที่เดินข้างนอกแต่พอพี่ร้องเพลงจบ เสียงฝีเท้านี้จะเข้าไปเดินในใจน้องครับผม
โอ้โห
โอ้เบเบ้ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่ร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกัน เปรียบดังความฝันในเวลานี้ มีฉันมีเธออยู่แน่ กายด้วยสายตาและสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะจูบเธอ
เป็นไงคะน้องนิวเคลียร์ขา หัวเราะนี่คือรับไม่ค่อยได้ นิวเคลียร์กับแจ็คนะครับ
จ้าบมากเลย
คนต่อมามาออกมาแนะนำตัวเองเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมิวกี้ค่ะ
มิลกี้
ผมสั้นใช่ไหมมิวกี้ผมสั้นใช่ไหม
ใช่
อ่าผมสั้นอ่ะผมสับประหลาดลงไป ต้อนรับเขา
ไปเลย
แล้ว
เราอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราไม่อยากเกิดเป็นมนุษย์เลย
ทำไมอะคะ
เราอยากเกิดเป็นขี้ตา
แล้วทำไมไม่เกิดเป็นขี้ตา
ถ้าเกิดเป็นขี้ตาปุ๊บเราจะได้อยู่ในสายตาเธอตลอดไป
โอ้ย
จับมือ
จ้าบจริงๆว่ะ
พอแล้วพอแล้วไอ้ปูพอแล้วพอแล้วคนต่อมาเลยค่ะ
เด็กหญิงแคทค่ะ
น้องแคทนะคะ
ได้เวลาที่ผมจะต้อง เขาเรียกว่าสมานฉันท์กับนักเรียนอีกหนึ่งโรงเรียน
โอ้โห
น่ารักมากๆเลย บอกได้แค่นี้ว่าเห็นทีแรกก็ต้องพูดเป็นภาษาวัยรุ่นว่า เฮ้ยเฮ้ย
ใหม่ Men Expert Pure and Matte Charcoal Black Foam โตโยต้าถนนสีขาว ถนนแห่งน้ำใจ ถนนแห่งความปลอดภัย โชคจากซอง ทองหรือเที่ยวกับกรีนนัทกรีนแจ็คพอต ไดกิน อัจฉริยะด้านระบบปรับอากาศจากประเทศญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงแคทค่ะ
น้องแคทนะคะ
บอกได้แค่นี้ว่าเห็นทีแรกก็ต้องพูดเป็นภาษาวัยรุ่นว่า เฮ้ยเฮ้ย
วัยรุ่นเหรอเนี่ย
อ้าวเฮ้
เด็กนาฏศิลป์
เอกออกแล้วจ้า
อีกสิบปีโลกจะแตก
บทใหม่บทใหม่
อีกสิบปี โลกจะแตก
นาสิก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 เข้ามา
นาสิกหรือเสลดขึ้นคอ
อีกสิบปี โลก ก็ต่อได้แล้ว
กำลังนึกอยู่พี่ชาย
โอ้โหตอบเป็นกลอนตอบเป็นกลอน
อีกสิบปี โลกจะแตก ทุกคนต้องแยกกันไปตาย ตัวผมนี้ก็ต้องตาย
เอา
คุณวานก็ต้องตาย
ตายทุกคนตายทุกคนตายทุกคน
คุณบริบูรณ์ก็ต้องตาย
ตายทุกคนตายทุกคน
พี่ตากล้องก็ต้องตาย ทุกคนต้องตายเจ้าเอ๋ย ทุกคนต้องตายกันละเวย ก่อนตายจงจำกันเอาไว้ เดี๋ยวพี่พาไป กินตับ ตับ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 
โอ้ โห คนต่อไปดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงม็อกค่ะ
น้องม็อกนะคะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง สเต็ปเทพ
ถ้าพร้อมแล้วปรบมือเลยครับผม
ฉันคงอยู่ไปวันๆแต่ถ้ามีเธอถ้าเรามีกันมันคงไม่ธรรมดา Look like love look like love เธอเลยเข้ามาเป็นฉันต้องมองต้องมอง Look like love ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ Look like love ชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก Look like love ขยับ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 อยากบอกว่า love เลยรักมัน love เลย Look like love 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 ไง love ไงเธอต้องที่ว่ามันชอบมันรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ ให้รู้ไป love love you baby
คุณทำได้ ยังไม่จุใจผมร้องสดเขาเต้นแบบจะๆไปเลย
มา
Loving you too much so much ไม่เห็นต้องแสนอะไรอะไรมากมาย ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอก ไม่เอานะเกรงใจมึงมาจากไหนอ่ะคุณเป็นใครไม่สำคัญหรอก
จะขอใจเธอคืนกลับ จะขอ จะขอใจ
จะขอใจเธอคืนกลับ
ใช่
Give this one. Oh.
เด็กอินเตอร์ป่ะเนี่ย For you.
Thank you.
Keep it in your hand.
คนที่ห้าจากโรงเรียนโมโนมิวสิกครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงทิชาอยู่ป หนึ่งทับห้าค่ะ
โอ้ ทิชานะครับ
สี่คนไปเลยดีกว่าครับ
เออ
โอ้เชิญเลยครับ
สักวาหน้าร้อนนอนในห้อง
ไปเปิดกล่องกล่องนี้
ในห้อง
ดีนักหนา
เปิดกล่องออกมาเขามาส่งผ้า
ลงกรเลย
อยากจะบอกการดา มีมีเบอร์ไหม
เอาให้ลงกรสิ
อะไรอ่ะ
ไอ้ลงกร
มางงอ่ะ
เริ่มใหม่เลยขึ้นใหม่เลย
รักคุณน้องหลงคุณน้องข้างใครจิต
พี่นั้นคิดอยู่ในอกเสมอเหมือน
คนอย่างพี่ไม่เคยคิดจะแชร์เชือน
นี่แหละ นี่แหละท่อนฮุก
ถึงเลอะเลือนก็ยังรักปักดวงใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยขณะที่พวกแกเล่นกลอนกันเต็มที่มีคนถืออมยิ้มไว้ในมืออยู่หนึ่งคน
อีกคนแล้วที่คุณมีปัญหา
เอาแล้วต่อต่อเลย
พิมมาดา
ฮะ ปิดไมค์เลย
เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เดี๋ยวให้มาแข่งขันกัน
ครับพี่โน่ ครับ
ฝั่งผมโรงเรียนโอโน่ผมขอเป็นเป็นครูประจำชั้นเอง
ฝั่งโมโนมิวสิกแล้วครับใครจะเป็นหัวหน้าทิชาเป็นหัวหน้าห้องเป็นหัวหน้าห้องเกมแรกที่ครับจะเป็นเกมที่เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยฝึกพูดภาษาไทยให้คล่องแคล่วกันหน่อยนะครับชื่อเกมก็คือประโยคเด็ดพูดด่วนครับผม
G20 ล่ะ
กิฟฟารีน แคนซีน แคลเซียมสูง มีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต การนิเย่เมน เกมประโยคเด็ดพูดด่วน ทั้งสองทีมจะผลัดกันลงมาเล่น เราจะมีประโยคให้ดู แล้วต้องพูดไล่ให้ถูกไปทีละคน หากมีคนพูดผิดต้องย้อนกลับไปเริ่มที่คนแรกใหม่ ทีมไหนใช้เวลาน้อยกว่าเป็นฝ่ายชนะ
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการ ขอบคุณมากครับเด็กๆทุกคนนะครับเกมแรกนะครับเป็นเกมที่เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะครับก็เป็นเกมที่ชื่อว่าเกมประโยคเด็ดพูดด่วนนะครับเดี๋ยวต้องออกมายืนให้ครบ
ครับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
อ่าสมมุติว่าเป็นยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ง่ายจะตาย
โอ้ย
ดูนะครับ
ครับผม
สบายครับ
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ยักษ์เย็ก ยักษ์เล็กยักษ์ยักษ์ยุ
ยุยุยักยักยัก
แจ็ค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 จุก คุณจับคุณคุณคุณ ไม่เกี่ยวเลย
พูดถูกให้ครบทั้งทีมนะครับทีมไหนใช้เวลาน้อยกว่าก็ชนะไปข้อละหนึ่งคะแนนนะครับ
ครับสบายครับ
ทีมโอโน่ก่อนเลยดีกว่าผมว่านะ
โอ้
เริ่มข้อแรกเลยไหมครับ
สบายว่ามาเลยครับ
แวบคุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งโรงเรียนโอโน่พร้อมไหมครับผม
พร้อมครับ
พร้อมนะครับจะจับเวลานะครับเริ่มครับ
คุณหนูหนูมาถูหมู
ทำไมครับ
คุณหนูหนูคุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้ง
มา
มา หุน
หุงเอาใหม่
ผิดผิดผิดเอาไหม
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมา หุง
อุ่น
อุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อ่ะพี่ตั๊กครับ
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุง อุ่น
ตุน
ตุ๋นต้มนึ่ง
ครับผมพี่โน่ครับ
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุนต้มนึ่ง
โอ้โห พลากุ้งครับ
คุณหนูหนู ถือหมูหมึกกุ้งมาหุง อุ่น ตุ๋นต้มนึ่ง
แจ๊ดสุดท้ายถ้าผิดเริ่มใหม่ครับ
ช้าช้าช้าไม่ต้องรีบนะ
เร็วเร็วดิ
เวลาเดินอยู่ครับ
คุณหนูหนู ถือหมู มา
ผิดครับ
เอาใหม่
คุณหนูหนู
ถือมา กุ้ง
เออ
ถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ดีมากครับผม
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุง อุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ดีมากครับพี่โน่ครับ
คุณหนูหนูถือมืออุ้ย แม่
ถือหมูอะไร
คุณหนูหนูถือหมูมา
ผิดครับ
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุน
ผิดครับผม
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมา หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ดีมากครับผม
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ครับคุณครับ
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงตุ๋น
มาผิดครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันคุณคุณหนูหนู มาถือ
ผิดผิดผิดครับ
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ดีมากครับคุณตั๊กครับ
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ครับ
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุง อุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
คุณหนูหนูถือหมูหมกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ถูกต้อง
มันถูกหรือคุณฟังมันไม่ทัน
ผมพยายามฟังแล้วใช้เวลาไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบหกวินาที โมโนมิวสิกครับเชิญ G20 มา
อื่นตื่นอื่นตื่น
ได้แล้วนะครับ
ตื่น
ใช้ประโยชน์เดียวกันนะครับ
ตื่นน่ะถือมือ อื่นอื่นตื่นน่ะถือมือถือมือ
หมู
ขอนะครับ ขอนะครับม็อกจะเป็นคนแรกนะครับ เริ่มครับ
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้ง คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นต้มนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุง
อุ่น
อุ่น ตุ๋นต้มนึ่ง คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
มาแล้ว
คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง คุณหนูหนูถือหมูหมึกกุ้งมาหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ใช้เวลาไปเพียงห้าสิบสี่วินาที
พูดกระชับอ่ะไม่กระชับอ่ะ
ของเขาช้าเหรอแล้วของเรา
หนูหนูถือหมูหมกกุ้งหนูต้มนึ่ง ตรงนี้
ข้อแรกนะครับโรงเรียนโมโนมิวสิกหนึ่งคะแนน มาดูนะครับแวว ควายไล่ขวิดข้างขวา ขวาขวานขว้างควายไปข้อที่สองนะครับ
อยู่แถวห้วยขวาง
G20 จะเริ่มก่อนเริ่มครับ
ควายไล่ขวิดข้างขวาเฮ้ยถูกแล้วนี่
ทำไมครับ
ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวา
ข้างขวา
ขวานขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้า
คว้าขวาน ขว้างควาย เริ่มใหม่เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลยนี่ช่วยนะนี่ช่วยอยู่
ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้าขวานขว้างควายไป
ครับผม
ควายไล่ขวิด ข้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้า ขวานขว้างควายไป ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
ควาย
ควายไล่ขวิดข้างขวา
ขวานขวานควาย
ขว้างควายไป
ใช้เวลาไปหกสิบเจ็ดวินาที
สามสิบสองปี World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม ทำประโยชน์ไปเพราะรับประโยชน์มาใหม่ Dutch Mill โฟร์ in วัน
ไปไล่ขว้างขวาคว้าขวานขว้างควายไปนี่
ข้อแรกใช้เวลาไปร้อยกว่าวินะครับเริ่มนะครับพี่โน่ครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับจับเวลานะครับเริ่มครับ
ควายไล่ขวิดขว้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าควายควายขว้างควายไป
โอ้ย
ควายไล่ขวิดขว้าง
ควายไล่ขวิดขว้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
ครับ
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
เอาได้
ควายไล่ขวิดขว้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
เยี่ยม ควายไล่ขวิดขว้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ควายไล่ขวิดขว้างขวาคว้างขวาน
ควายควาย
ควายไล่ขวิดขว้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ควายไล่ขวิดขว้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดขว้างขวาคว้าขวาน
เพชรเพชรเพชร
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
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 ควายไล่ขวิดข้างขวา คว้า คว้าควายไป
ควายไล่ขวิดห้วยขวาง ไล่ขวิดห้วยขวาง
เร็วครับเร็วครับ
ควายไล่ขวิดขว้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
ครับ
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
ครับ
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานขว้างควายไป
ควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานขว้างควาย ไป
ใช้เวลาไปร้อยสิบสามวินาทีนะครับโมโนมิวสิกสองคะแนน ข้อต่อไปนะครับเด็กเด็กเด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เด็ก
เอาละครับข้อที่สามนะครับเริ่มเลยครับ
เด็กเล็ก
เล็ก
เล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
โอ้โหแจ๊ส
เด็กเล็กเล่น เด็ก
ไปเอาไหม
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัด เหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
อ้าวแจ๊ส
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเด็กหลัด
เอาไปเอาไหม
ดูดูเด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เออนี่อย่างนี้
เด็ก เล็ก เล่นเหล็กดัดเด็ก
เออเอามา
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
โอ้ยอดคนนี้
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัด เหล็กดัด เด็กเล็กเล่น
หันไป
เด็กเล็ก เล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเหล็กเหล็ก
เอามาผิดผิดผิด เอามาครับผิดครับ
ได้ดิ
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เออ
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัด เหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เด็กเล็ก เล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัด เหล็กดัดเหล็ก เด็ก
คุณพ่อ เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เออ
เด็กเล็กเล่นเด็กหลัด
เอาผิด
มามามา
เด็กเล็กเล่นเด็กหลัด
เอาผิด
เด็กเล็กเด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เออ เด็กเล็กเล่น
เหล็กดัด
เหล็กดัด เหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
นี่อยู่นี่ เด็กเล็กเล่นเหล็กดัด เด็ก
ผิด เอาไหม
ดูดู เด็กเล็กเด็ก
เอาผิด
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เออตั๊ก
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่นเออช้าๆดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น
ช้า
เด็กเด็กเล็กเล่นเหล็กดัด
เดี๋ยวดิ
เหล็กดัด เด็กเล็กเล่น
เออ
ก่อนก่อนก่อน
โถ่เอ้ย เด็กเล็กเล่นเหล็กดัด เหล็กดัด เด็กเล็กเล่น
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เย้อยู่เวลา สิบแปดวินาที
อายทำไมล่ะ
ขึ้นเลย
กลับมาเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ ตอนนี้มีใครว่างบ้าง
ทำไม
เอาเหล็กดัดลงจากปาก
เราดูทีม G20 ก่อน อาเชิญโรงเรียนโมโนมิวสิกครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ
เด็กเล็ก
ครับผม
เด็กเด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
นี่แน่
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัด เหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัก
ผิดนะครับ
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัด
ดักเด็ก
เหล็ก เหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น เด็กเล็กเล่นเหล็กดัดเหล็กดัดเด็กเล็กเล่น
ใช้เวลาไปเพียง สี่สิบแปด วินาที เออนะครับตอนนี้โรงเรียนโมโนมิวสิกสามคะแนน คำสุดท้ายครับเล่นต่อเลยเป็นคำนี้ครับ
โอ้โห
ฟันนะครับ
กินมาติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเหงือกติดเนื้อติดฟัน
นี่ นี่
เป็นไง
พร้อมไหมครับพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เริ่มครับ
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเหงือก กินมันติดเผือกเอ้ย
กินมันติดเผือกไปกันใหญ่
กินมันติดเหงือกกินกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
ลืมเผือก
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
เร็วมากครับสามสิบเก้าวินาที ขอบคุณครับเชิญข้างบนนะครับ
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินมันติดเหงือกติดฟันฟัน
ทำได้นะ
ได้ได้ไม่พลาดเลย
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ สามสิบเก้าวิ
ครับผม
เริ่มครับ
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือก
อะไร ทำไม เกมที่สองอันนี้เนี่ยเป็นวิชาพละ
ครับผม
เกมศึกข้าวต้มมัดครับ
พี่ตางเบาๆนะ
ดูมีไอ้หน้าหน้าเลย ดูมันมีความสุขเหลือเกิน
ทีวีทันเดอร์ประกาศตามหาหนุ่มสาวอารมณ์ดี มีเสน่ห์และกล้าแสดงออก หน้าตาไม่ใช่ปัญหา ขอให้พกความกล้ามาเต็มกระเป๋า ที่สำคัญ งานนี้เฉพาะคนโสดอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีเท่านั้น ติดต่อรับใบสมัครที่ ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท tv ทันเดอร์ ดอท tv
Candy Mafia Reuse
ก็ reuse ในการซื้อของ second hand ค่ะ
ได้ค่ะของแมมแมมก็บริจาคแค่นี้ก็ reuse แล้วค่ะ Reuse.